อ้ อ้อยล้ม อ้อยล้ม อ้อยจั่งใดตัดแล้วเป็นกองๆ อยู่พุ้นน่ะ อ้อยหนาหลาย หนูถางยังบ่แล้วเลย หนูถางไว้ถ่ายังบ่แล้วอยู่มื้อนี้ อ้อยเป็นกองๆ อยู่ อ้อยล้ม ตัดไปเรื่อยๆ อากาศดีคักมื้อนี้ เย็นเย็น ค่ำมาแฮ่งสิเย็น อันเช้ามาก็ฮ้อน บ่อยากออกมาพุ้น มันหนาว ออกมาแล้วก็ไคแน่ เย็นช่วยๆ เออ คือเนาะ <laughs> ไผว่ามันคนดอย <coughs> ยายพาไปเก็บบักแตง น้ำมนต์ยามเพิ่นย่างเพิ่นบ่เบิ่งแล้วเพิ่นไปเหยียบบักแตงเน่าคาตีน พาไปเบิ่งข่อยเฮ็ดน้ำอยู่ทางนั้น เพิ่นก็มือจับกินอันขนม บาดนี้มือเพิ่นเฮ็ดอันโล บาดนี้โลแล้วเพิ่นเคียดให้เจ้าของ นั่งเปียกน้ำ โส่งเปียก
พาหลานไปเก็บที่ละ
ไปแล้วนัด เอามาละรอบนึง เพิ่นสิเอารถไปใส่เอาดอก เพิ่นสิเอา แม่เอามาให้แล้ว เก็บบักแตงให้เพิ่นไปให้ไก่ ซุมมันเละๆ จั่งไว้ให้ปลา ซุมบ่เละก็ไว้ให้กินมื้อหน้า ไปได้ เอาไปฟันให้มันกินเอา ไก่ก็ได้ เก็บแตงสุกไปให้ปลาให้ไก่ ทางนี้ก็ตัดอ้อย ซุมหนึ่งก็เมือแล้ว พนักงานเฮา ไคแน่แต่พนักงานมาเสริมเนาะ ได้อ้อยรวม <laughs> ค้อนเข้า ค้อนเข้า หนูก็ค้อน เอาใส่เข้าไป หางบ่วงหางกับมันหมาน หางบ่วงหางกับให้มันหมานเด้อ ค้อนเข้า ค้อนเข้าแล้ว โอ้ย เด็กน้อยเล่นอยู่ดี อ้อยกองพี่น้อง อ้อยกอง อ้อยเป็นกองๆ อ้อยล้ม เดี๋ยวหนูถาง หนูถางให้ เออ ข่อยยังย้านมันมาอีก <coughs> โอ้ย มันสร้างนอน นอนอ้อยเนาะ นอนลงแล้วออกหน่อเต็มอยู่เนาะ มันล้มเนาะ มันจั่งออกหน่อเต็มอยู่บัดนี้ เดี๋ยวสิหายอดให้ ใช่แล้วสิเมียแล้วบ่ เอา เก็บเอา เก็บเอา ผู้หนึ่งถางไว้ ผู้หนึ่งเก็บ บัดนี้เก็บไปมัดบัดนี้ คันบ่ตัดเคิ่งก็บ่ได้ มันอ้อยงอ อ้อยโค้ง อ้อยงู เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พาเบิ่งตัดอ้อยล้ม พอได้ปวดแอวอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า สมบูรณ์ แวงเลิศ สมบูรณ์ยูทูป ช่อง